นี่ผมมาจู่โจมที่วัดสนามเหนือครับซึ่งเป็นวัดของชุมชนชาวมอญข้ามไปก็เป็นเกาะเกร็ดนะครับสวัสดีครับป๋าครับ
สวัสดีครับ
มาสะดุดตาตรงที่พระพุทธรูปนะครับ มีภาพของพิมพ์ของการคล้ายๆกับตะเบะคล้ายๆกับการทำวันทยาหัตถ์วันชาวุธวันยาหัตถ์ตรงนี้นะครับ
แบบทหารเนี่ยนะฮะไม่ใช่หรอก
ครับอ้าวเล่าให้ฟังหน่อยครับ
เดิมทีก็เป็นตอนที่พระพุทธเจ้าสำเร็จใหม่ๆเนี่ย ก็ยังมีสาวกยังไม่มีสาวก แค่มีพระพุทธแล้วก็พระธรรมพระธรรมก็ยังไม่ได้มีพระพุทธ นะฮะแล้วไม่มีพระสงฆ์ทีนี้มีพาณิชย์สองคนเป็นพ่อค้ากะปุสะกับพาลิกะเนี่ยเห็น โฉมของพระเจ้าก็ศรัทธาก็ถวายจตุก้อนจตุผงถวายเสร็จแล้วก็ ตัวเองก็อยากจะรู้ว่าตัวเองเจอพระเจ้าแล้วแต่ว่าไม่รู้จะเอาอะไรไปแทนแต่พระเจ้าท่านก็รู้แล้วว่า ก็เลยลูบขึ้นมาเนี่ยเพื่อเอาเกศาเนี่ยให้ <coughs> เขาก็ดีใจไปใส่พระอบไว้ <coughs> แล้วก็ไป ปัจจุบันนี้เขาว่าเป็นเจดีย์ชเวดากองที่พม่า เนี่ยพระ ปางรูปเนี้ย
ฉะนั้นเพื่อนๆครับตามสัญลักษณ์รูปนี้ครับเป็นพระพุทธเจ้าสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลูบพระเกศาเพื่อ มอบให้แก่ ปุสสะภริกะ
กะอุสากับพาลิกะพาณิชย์
นะ
ทั้งสอง
ชาวมอญสอง คนนั้น ซึ่งต่อมาชาวมอญสองคนนี้ก็เอาพระเกศานี้ไปมอบให้พระเจ้าแผ่นดินมอญและพระเจ้าแผ่นดินมอญก็เลยมาก่อสร้างเป็นเจดีย์ชเวดากองเพื่อเป็น ที่ประดิษฐาน พระเกศาสองเส้นนั้น ไม่รู้สองเส้นหรือเปล่านะครับ
ว่ามันรู้สึกว่าจะเป็นสี่เส้นหรือยังไงนะครับแต่ว่าให้ทั้งสอง
ครับนี่ครับก็เคยเป็นท่า
ทางนี้บางทีบางคนหาว่าเป็นภาคตะเบะแต่จริงๆไม่ใช่
นะฮะ
นะฮะ